คุณผู้ชมค่ะมีหญิงสาวอายุ 27 ปีนะคะเธอมาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าถูกแฟนหนุ่มซึ่งโอ้โหยศก็ไม่ธรรมดานะเป็นถึงสารวัตรนะคะอยู่ในท้องที่ของจังหวัดลพบุรีทำร้ายร่างกายเธอมาตลอดค่ะแต่ครั้งนี้เธอบอกเธอสุดจะทนละไม่ไหวจริงๆนะคะก็เลยมาร้องเรียนเพราะเกรงเรื่องของความไม่ปลอดภัยล่าสุดทางสายใหม่ต้องรอดพาเธอไปแจ้งความดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเธอตั้งคำถามบอกว่าตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงมาทำร้ายเธอซึ่งเป็นแฟนในลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ทีมงานเพจสายไหมต้องรอดนี่แหละค่ะพาเธออายุ 27 ปีนะคะเข้าแจ้งความที่สน.บึงกุ่มค่ะเพราะถูกแฟนหนุ่มซึ่งเป็นสารวัตรสืบสวนที่โรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บมีรอยเขียวช้ำทั่วร่างกายเลยคุณผู้ชมผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าเธอคบหากับผู้ก่อเหตุเป็นนักเรียนตำรวจรุ่นที่ 67 อายุประมาณ 33 ปีคบมาประมาณ 1 ปีนะคะ รู้จักกันตอนที่ผู้ก่อเหตุยังเป็นรองสารวัตรกองปราบปรามจากนั้นก็เลื่อนยศขึ้นเป็นสารวัตรแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดลพบุรีดูบาดแผลเธอสิคุณผู้ชมโอ้โหเขียวช้ำไปทั่วร่างกายเนี่ยโอ้โหรุนแรงมากเลยนะคะเธอบอกว่าตลอดระยะเวลาที่คบกันมาปีหนึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยพูดจาดีใจดีแต่เวลาโมโหจะมีอารมณ์รุนแรงแล้วถ้าพูดอะไรไม่เข้าหูนะถูกทำร้ายเลยถูกทำร้ายเป็นประจำทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบคุณผู้ชมที่ผ่านมามักจะมีปากเสียงกันโดยเฉพาะเรื่องของการหึงหวงเพราะว่าเธอคนนี้ทำงานเป็นเซลล์แล้วก็อาศัยอยู่คนละจังหวัดไม่ได้เจอกันบ่อยก็ยอมรับแหละว่าตอนแรกก็รักอีกฝ่ายอยู่ก็เลยไม่ได้เลิกราทนถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งนะคะแต่ว่าล่าสุด 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงเช้ามืดเธอก็ถูกผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายที่ข้างถนนบริเวณหน้าร้านอาหารโดยต่อยเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายอย่างหนักจนเธอต้องร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณดังกล่าวแล้วหลังเกิดเหตุเธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ทนแล้วจะขอแยกทางจะขอเลิกรากับผู้ชายคนนี้เด็ดขาดแล้วก็อยากแจ้งความดำเนินคดีแต่เธอก็กลัวความไม่ปลอดภัยเพราะว่าแฟนหนุ่มของเธอเป็นตำรวจใช่ไหมล่ะคะก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากคุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดตอนนี้ผู้ก่อเหตุยังไม่รู้นะคะว่าเธอจะมาแจ้งความดำเนินคดีเธอก็กังวลว่าถ้าผู้ก่อเหตุรู้แล้วจะโกรธแค้นแล้วตามมาทำร้ายร่างกายเธออีกก็อยากใช้ชีวิตหลังจากนี้ด้วยความปลอดภัยเพราะตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกรากับผู้ก่อเหตุแน่นอนแล้วก็ฝากด้วยนะคะว่าคนที่เป็นตำรวจพวกคุณมีหน้าที่ดูแลประชาชนแต่กลับมาทำร้ายคนอื่นเสียเองมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นค่ะ
ว่าเราจะมาแจ้งความร้องสายไหมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้ก็แยกอยู่คนละบ้านกับเขาไปแล้ว
ใช่ค่ะ หนูอยากใช้ชีวิตต่อจากนี้ให้แบบปลอดภัยอะค่ะ หนูกลัวว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแบบหนูกลัวเขาจะโกรธจะแค้นหรือว่าอะไรหนูจากนี้ที่หนูมาแจ้งความขนาดนี้ หนูอยากใช้ชีวิตที่มันแบบ
ณเวลานี้เรายืนยันแล้วนะว่า
ที่ไม่ต้องมากลัวว่า
ค่ะ
คนที่ มีอิทธิพลแบบเป็นตำรวจที่ดูแลคนอื่นเนี่ยต้องมาทำร้ายหนูหนูกลัว หนูกลัวเขาจะโกรธ แล้วเขามาทำร้ายหนูอีก ประมาณนี้ค่ะ
ทางด้านคุณนิรันดร์เกแง้วนะคะทีมงานเพจสายไหมต้องรอดค่ะบอกว่าตอนนี้ผู้เสียหายยังมีสภาพจิตใจที่ไม่ดีเพราะกลัวว่าจะถูกมาตามทำร้ายร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเธอถูกสารวัตรคนนี้ทำร้ายอยู่บ่อยครั้งแต่ครั้งล่าสุดรุนแรงที่สุดเธอก็เลยทนไม่ได้ตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากทีมงานเพจสายไหมต้องรอดขณะที่คุณเอกภพเองก็ประสานไปที่พันตำรวจเอกอธิวัฒน์นุชถาวรผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่มนะคะในการพาผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความแล้วจะขอรายงานเรื่องนี้ต่อผู้บังคับบัญชาของผู้ก่อเหตุให้ตรวจสอบเพราะผู้เสียหายก็กลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัยหลังเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตแฟนหนุ่มค่ะ
ก็ ที่ได้รับแจ้งมานะครับ ก็น้องเนี่ยเกิดความกลัวในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ได้คบหาเป็นแฟนกันนะครับ กับสารวัตรท่านเนี้ย แต่โดยพฤติกรรมน่ะ ผู้กระทำที่น้องเขาเล่ามานะครับ คือบ่อยครั้ง และครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักสุด เท่าที่น้องเขาทนไม่ได้ ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือ เราก็ได้ประสานมาที่ผู้กำกับ
คบกันมานานหรือยัง
ก็เป็นปีนะครับ เป็นปี ในเรื่องตำแหน่งนี้ผมยังไม่ละเอียดนะครับ แต่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นตำรวจ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ น่าจะใช่ครับ เห็นน้องเขาแจ้ง
ทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรต้นสังกัดซึ่งอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะก็เปิดเผยว่าตอนนี้ทราบเรื่องจากสื่อมวลชนแล้วค่ะนายตำรวจคนที่ถูกแจ้งความเป็นสารวัตรฝ่ายสอบสวนจากนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงตนเองพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะไม่มีปัญหาสำหรับสารวัตรนายนี้ปกติถ้าออกเวรและไม่มีภารกิจอื่นก็จะกลับบ้านที่กรุงเทพมหานครเบื้องต้นตอนนี้เรียกตัวตำรวจนายนี้กลับมาที่โรงพักแล้วนะคะให้มาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นี่แหละค่ะคือเรื่องนี้คงต้องทำให้เคลียร์นะเพราะว่ากลายเป็นผลด้วยนะเอาลองฟังเสียงตำรวจดูค่ะ